พี่น้องครับนำมา เพิ่งหม่องท่องเที่ยวว่าซั่น อ่าบ้านบุงสิบสี่นะ โอ้มีเรือพร้อม นะครับ ผมบ่เคยเข้ามาฮอดพี่จักเที่ย เออคุณครับ สวนเบญจมาศยินดีต้อนรับ อืม อันนี้คือ คือคลองมาแต่หม่องล่องแพบ่ครับ เขาเจ้าเอิ้นหยังก็คลองนี่
น้ำผมครับนี่ครับ
โอ้น้ำพ่มอืมอืม มัน บันเราอยู่ทั้งพุ่นเด้เนาะ
แม่นครับ
เขาเจ้าส่วนมากล่องแพมาฮอดแค่บันเราเนาะ
แม่น
เออมันสุดหันผมเคยข้าม เรือชักอันนี้นี่นี่เรือมันแต่ไสเนี่ย
เรื่องของโอเนี่ยครับ
โอ้ เรือเรือ ขายบักให้บักสมโอ
ครับผม
โอ้โธ
เรื่องของหมูสุโอ
โอ้นี่คือ
ท่าเรือเนี่ยท่องเที่ยวที่เขา
นี่แหล่งท่องเที่ยวให้ให้เฮามา เอาเรือพาย
แม่
พายเที่ยวเนาะส้มสวนส้มโอเนาะ ฝั่งพุ่นมีรีสอร์ทนำอืมฝั่งพุ่นมีรีสอร์ทนำ นั่นคือกำลังนักท่องเที่ยวกำลังขี่เรืออยู่น่ะ
บอยเขามาหาซื้อเขามาเอาสุโอครับ
<laughs> ซื้อส้มโอ
ช่วงนี้มันเป็นโควิดเขาบ่รับครับ
โอ้เขาบ่รับบ่รับนักท่องเที่ยว
ครับ
เออสวนจ่าพง ฝนตกแห้งบ่ครับเมื่อคืน
ก็บ่แห้งครับมันตกเรื่อย
อยู่บ้านเมืองเก่าโหลิ้นโดนเติบเลยแต่สามทุ่ม ฮอดดึกเลย
ที่นี่ ที่คนไปหากล้วยด่างพ่อม
โอ้คนหากล้วยด่าง เทิงเขาบ่
แม่น
โอ้ เจ้าคิดว่าอันหมองดอยมันน่ะ มืดมือบ่ย่างถึงบ่เนี่ย จักมือเขาย่าง
บ่ถึงบ่ถึง
แม่นบ่
เอายังไงแค่ ถ้าจังหวัดผมว่า
เออ
สามชั่วโมงฮอดใต้หน้าผาครับ
เออสามชั่วโมงเจ้าฮอดหน้าผา
ครับผม
เออที่เห็นเห็นหินอยู่น่ะเนาะ
อ๋อครับแต่แต่เพิ่งหน้าผาครับ
โอ้ หมู่เจ้าอยู่กับพื้นที่แล้วเก่ง นี่ครับพี่น้องแหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวบ้านบุงสิบสี่เนาะ
ครับผม
เออรถมาจอดนี่แล้วก็นี่คือเรือชาวบ้านเฮาข้ามไป
แม่นเอาไปให้ไปสวน
ข้ามไปให้ไผให้มัน อืมนี่ครับพี่น้องครับ ไร่ส้มโอ นี่เป็นกล้วยหอมตัวนี้
แม่นครับ
โอ้มาจากนครศรีธรรมราชทะเบียนรถก็จะมาพักผ่อน มาเที่ยว ผมมาขายสบู่ มาขายสบู่ยาสีฟัน ร้านดวงกมลมาแต่บ้านเมืองเก่า สบู่ยาสีฟันอันจันทร์ อ้าวขอบคุณหลายๆครับ
ช่วงนี้คนกำลังฮิตหากล้วยด่าง
อืม โอ้ผู้ใดเนาะน่ะเนาะ
ผมทิดสีทิดมีทิดมา
ไปหยังไปหยังสิไปหยังทั้งสามคนน่ะ
สิไปซื้อสบู่
สบู่หยังครับ
สบู่สมุนไพรอันจันทร์เป็นสบู่สมุนไพรที่มีส่วนผสมของบักขามขมิ้นใช่ดีตัวเป็นสบู่หน้าใสอาบสะอาดเด้อ
สบู่หยังเกาะ
สบู่สมุนไพรอันจันทร์นี่นี่นี่เบอร์โทร
ใส่
ศูนย์หกสี่สองห้าสี่ สี่ห้าแปดสาม หรือมาซื้อสถานีวิทยุเมืองเก่าเกษตรสมบูรณ์ก็ได้ เอ้า ไป
ขอไปน้ำนะ
ไป ไปเส้นจักสองโหล
สวัสดีครับพี่น้องครับช่องทอนทีวี วันนี้มาเที่ยวบ้านบุงสิบสี่ ตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ บ้านบุงสิบสี่ครับ ปุ่นเบิ่งป้ายไหม บ้านบุงสิบสี่ นะฮะ มีสวนส้มโอมี นางอีตรงอีแตกแล้วก็ชมภูคิงครับ นะ จับกล้องยักสองมือกัน ผมสิพาเบิ่ง อัน ภูคิงนะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีของวันที่สิบห้า ของวันที่สิบห้าสิงหาคมหกสี่ มาขายสบู่ บ้านบุงสิบสี่ร้านดวงกมล พี่น้องบ้านบุงสิบสี่ยาสีฟันอันจันสบู่สมุนไพรอันจันซื้อได้ที่ร้านดวงกมล โอ้อันซ่อนภูเขาครับพี่น้องครับ เนาะ สมมติเขาเจ้าว่ามีผู้สาว อันถือขังอยู่ทั้งพุ่นผู้งามผู้งามมันท่านปานสาวเกาหลีมันท่าน อันหมู่เจ้าขั้นหมู่เจ้าขึ้นไปนี่ เอ่อ ไปเอาโตเราลงมา ไปซอยเล่าแน่อะไรประมาณนี้นะ อันหมู่เจ้าไปซอยเราลงมาได้นี่ เราสิแต่งงานกับหมู่เจ้าว่าซั่นนะเนาะ เอ้าคือสิคัก พระสุนทรก็สิอาสาขึ้นไปอยู่เนี่ยนะครับ ก็สิปีน ตั้งแต่นั้นสิเขาขึ้นไปฮอดหลังภูคิงนี่ผมคิดว่า ใช้เวลาเป็น คือสิสองมือ พี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นเห็นก้อนเมฆไหลบ่ครับ ล่องแพแลภูคิงมาเที่ยวบ้านบุงสิบสี่นะครับเกษตรสมบูรณ์มื้อนี้มาขายสบู่และยาสีฟันสมุนไพรอันจัน ไปบ่ทันทั่ว มองแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นอันนี้ทางเข้าหมู่บ้านนะนะ นะครับ มันมีแยกเข้าไปอีกหม่องท่องเที่ยว เดี๋ยวผมจะลองตามไปเบิ่งเนาะ ผมจะลองตามไปเบิ่งครับ มีข่าวดีมาฝากเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ด้วยยาสีฟันสมุนไพรอันจัน ยาสีฟันสมุนไพรอันจันสูตรสมุนไพรแท้ซอยฟันขาวสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นสลดกลิ่นปากใส่นิดเดียวปากสะอาดผลิตโดยบริษัทวัตถุทอนจำกัดเลขที่จดแจ้ง หนึ่งสามขีดหนึ่งขีดหกสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสองสองสาม จัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดวิทยุเมืองเก่า โทรศัพท์ศูนย์หกสี่ สองห้าสี่ สี่ห้าแปดสาม